ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด เนาะพี่น้อง ครับงวด มือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะปู่เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะครับเพราะว่า ก็ สงกรานต์นะพี่น้อง ครับเพิ่นกับปู่เพิ่นก็ยากสงกรานต์ยากอันก็เลยบ่ได้ส่งมาให้ก็เลยบ่ได้ลงนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่ามื้อนี้มาแล้วพี่น้องปู่ส่งมาให้แล้ว นะครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับนี่คืองวดวันที่วันศุกร์นะพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบแปดเมษายนหกแปดลาวพัฒนาออก สองหกห้า หนึ่งหนึ่งหก ครับเลขล่างก็ออกห้าหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นซะ มั่วๆจักหน่อยบ่หรือจั่งใด ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สี่กับห้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนอะ ครับผู้เน้นให้ที่สี่นะครับ เน้นที่สี่ ครับส่วนจับคู่นะพี่น้อง สี่สอง ห้าสอง หกสองนะครับ สี่สาม ห้าสาม หกสามนะครับ สี่สี่ ห้าสี่ หกสี่นะครับเก้าชุดเก้าหางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับสังเกตเบิ่งนะพี่น้องเด้อบาดนี้ปูเน้นที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นที่สี่ก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าสี่เลยพี่น้องติดสี่นะครับ หกสี่ ครับ ครับติดสี่ก็มีเท่านี้นะพี่น้องเนาะห้าชุดห้าหาง นะครับ เหลือห้าสองหกสองห้าสามหกสามนะพี่น้อง ครับ เอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่นะพี่น้องเนาะ ครับสี่สอง ห้าสองหกสองสี่สามห้าสามหกสาม สี่สี่ห้าสี่หกสี่นะครับ ครับแต้มก็ใจเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับ ลาวพัฒนายี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปด สี่กับห้านะพี่น้องเนาะเน้นที่สี่ ครับตามนี้นะพี่น้อง ครับปูศูนย์เจ็ดนะครับ เอามักสอบตัวใดก็พิจารณามึงนะพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม